เรากำลังอยู่ที่เอ้ย บ่อน้ำพุร้อนนะคะ อึ๊บ
มีแอดมินแคร์ด้วยเหรอ
ทำอะไรลูก
เอ้ย
ได้ได้ได้ มันกิ้งตกอย่างเดียว ทำไมต้องยาวขนาดนั้นนะ
พ่อเอาเท้ามาไม่เอาเท้ามา แชะยังไง
มันมันค้างแล้วเปิดวิดีโอตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วเราก็จะ เซลฟี่นะคะ ชิบ เซลฟี่ เซลฟี่เร็ว เอาไกลกว่านี้ดีไหม เอาไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้แล้วเท่านี้ละ
ระวังนะทำปุ๊บลงไปนะ
มาค่ะเซลฟี่ค่ะ
เป็นวิดีโอ
เซลฟี่เร็ว
<laughs>
แชร์
แชะ
แชร์
แชะ
แชร์
แชะอันนี้ก็วิดีโอ
แชร์ แชร์แชร์
ใช่นั่นแหละแชะเองอ่ะ
เฮ้ยเราไม่ได้ไปคาเฟ่แล้วเนี่ย เพราะว่าคาเฟ่ปิดแล้ว
โอ้
เรายังไม่ได้กินขนมหวานกันเลยนะ
นี่นะคะ สวยนะคะ ทามั้ง ไม่เอา อืมร้อน
นะคะอะไรของคุณเนี่ย
ไม่ร้อน
เฮ้ย
ไม่เอาละ
มันก็ใกล้ไป
พอละ
พี
มองเอง
่
เละ
มันก็ใกล้ผมไป
เฮ้ย สบายมากเลยอ่ะ